เพราะงั้นในระดับสถานะของคนที่มีความรู้ที่สามารถที่จะชี้แจงบอกกล่าวได้ แต่เลือกที่จะไม่พูด รักษาตัวเองมากกว่าการรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ เนี่ยอันตรายสำหรับเขาและเป็นอันตรายต่อสังคมด้วย ก็ปล่อยให้สังคมเอวังสิ เฮ้ยกูแล้วกูจะเอายังไงวะ มันก็เลยครูนู้นจะเอางี้ก็เอาคนนั้นเขาจะเอาอย่างนั้นก็เอาใครจะเอายังไงก็เอาเว้ยเพราะโต๊ะครูเป็นใบ้ ถ้าบรรดาผู้รู้ออกมาชี้แจงพูดจาบอกกล่าวตรงกันสังคมเป๊ะเลยเป็นแถวเป๊ะเลยทำไมอ่ะ ก็อาจารย์แต่ละคนตอบเหมือนกันเลยตรงกันเลยเป๊ะเลย บางคนเลือกที่จะเป็นใบ้ และบางคนเลือกที่จะ ยืนตามมวลชน หรือ ผลประโยชน์ หรืออะไร อะไรก็ว่าไปเถอะ ว่าไป ไอ้ที่พูดเพื่ออะไร ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาเขาฉลาด <coughs> แล้วก็เขาฟังออก ว่าที่ไอ้ขัวเนี่ยมันพูดเนี่ย มันพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อปกป้องซุนนะห์หรือพูดเพื่อปกป้องบิดอะห์ ไอ้คนที่พูดเนี่ยเอาพี่น้องฟังออกไหม บางคนนี่หูเหล็กแล้วนะไปฟังอะไรมาเพี้ยนหน่อยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยไม่ใช่มันต้องมาถามแล้วอาจารย์มันยังไง ความที่ฟังมาเยอะนะอเลมจัด เดี๋ยวนี้พี่น้องฉลาดและบรรดาคนที่โพสต์ในเนี้ยไอในเนี้ยโพสต์เพื่ออะไรเพราะอะไร ชาวบ้านเขามองออกนะ ว่าโพสต์เพื่ออะไรถ้าโพสต์เป็นวิชาการเพื่อเชิญชวนพี่น้องให้ทำความดีในอุกมของศาสนาหรือโพสต์เพื่ออัพตัวเองให้มีค่าให้มีราคาประชาชนก็มองออก เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้ไอเนี่ยสร้างกระแสกันในแวดวงของการเมืองก็ใช้ไอเนี่ยสร้างกระแสจะจูนคนไปทางไหนก็ไอเนี่ยโต๊ะครูเราบางคนก็ใช้ไอเนี่ยสร้างกระแสอัปเกรดตัวเอง แต่คนในอดีตอ่ะ เขาสร้างผลงานให้ประชาชนยอมรับ ผลงานที่เขาต่อสู้ที่เขายืนหยัดและมวลชนให้การยอมรับ แต่โต๊ะครูนะปัจจุบันง่ายเลยสร้างกระแสในนี้ เพื่อให้ชาวบ้าน สุดยอด ได้กดไลค์ได้กดแชร์ได้อะไรเนี่ย ใช่ไหมแต่ใครทำอะไรอย่างไงเนี่ยนอกจากประชาชนเขาจะมองออกแล้วณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมล่ะณที่อัลลอฮฺ บางคนเลือกที่จะเฉยเฉย เลือกทำไมอ่ะ กิยามัตมันยังอีกไกล แต่ประโยชน์ในดุนยาเนี่ยมันอยู่ใกล้ ถามว่าหลายคนที่กลับลำกลับคำ กลับแพรบไม่กี่วันกลับไม่กี่เดือนไม่กี่ปีกลับยืนได้ไม่นานขอนั่งบ้างมันเมื่อย นี่ผมพูดไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ระบุใครนะ แต่แต่อาจจะมีคนเดือดร้อนแหละเพราะว่ามันไปโดนใครคนนั้นเขาก็เดือดร้อนแหละนะ แต่เราก็พูดเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพ จากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกฉันกลัวที่สุดกลัวกว่าดัจญาล มาเซียอัดดัจญาลว่าร้ายแรงที่นบีกลัวแล้วนบีบอกแต่ที่ฉันกลัวมากกว่าดัจญาลกลัวที่สุดก็คือบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำที่นอกจากตัวเองหลงแล้วยังทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหลงด้วยสังคมเสียหายศาสนา ศาสนาก็เสียหาย เห็นไหมล่ะ เอาเลือกที่จะ รักษามวลชน เลือกที่จะรักษาผลประโยชน์หรือเลือกที่จะ รักษาอะไรเราเห็น แหม เมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาแรงๆกันนะแรงๆผมเองเนี่ยไม่ได้แรงเลยนะ ผมเองเนี่ยพูดเพราะ <laughs> แต่ว่ายี่ห้อมันถูกแปะไปแล้วนะ ว่าไอ้ขัวเนี่ยมันแรง เพราะงั้นพอได้ยินชื่อฟาริดอบูไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ เพราะงั้นเวลาที่มีการบรรยายในที่ใหม่ๆเนี่ยต้องต้องส่งอาจารย์อับดุลลอฮ์ไปก่อน เบิกทางเพราะว่าพอได้ยินอาจารย์ฟาริดโอ้โห อูไม่เอาไอ้พวกนี้มันแจกนรก ใช่ไหม อ่า พี่น้องหลายคนอยากรู้ความจริงอยากได้สัจธรรมแต่ หัวใจมันยังไม่พร้อม หัวใจมันยังไม่พร้อมที่จะรับฟังสัจธรรมเพราะงั้นก็มีผู้รู้หลายคน เลือกที่จะทำงานศาสนาเพียงด้านเดียว ด้านที่ไม่ถูกด่า ด้านไหนละไม่ถูกด่า ก็พูดไปสิโต โตเอาดูอาไม่โต ดูอาต้นนี้นะโตนะสุดยอดเลยนะมีใครด่าบ้างอะ ฮะ จะมีใครด่าไหม โอ้ทำดีกับพ่อแม่นะโตเอาไม่ใช่คำสอนของศาสนาใช่ คำสอนของศาสนาแต่ถามว่านบีมาสอนศาสนาด้านเดียวเหรอ ไม่ใช่นบีมาเป็นสอนศาสนาทั้งในด้าน ชี้แจงแนะนำพาไปสวรรค์แล้วเตือนถึงการกระทำที่นำไป สู่นรกนบีทำงานศาสนาสองด้าน